วันอะไรคุณปากก้า
วัด
สีมงคลเหนือ
วันเลย
<laughs> ตื่นเช้าใช่ไหมโปรดิวเซอร์นัดกองเช้า
โอ้ตาใสเลย
ก็เดี๋ยวสักพักเนี่ยเราจะไปกินมื้อเช้ากันนะครับไปที่ร้านเลยครับ
อ่า
แปลกสำหรับเราแล้วทีนี้
ถ้าสำหรับเราคือแปลกเลยจริง
ใช่
อ่า
มีเลือดแดง
แม่ครับเลือดเลือดแดงคืออะไรเหรอครับแม่
เลือดแดงมันเหมือนลาบเลือดอะ
อ๋อน้ำเลือดแต่เลือด เลือดจะเยอะหรือเปล่าแม่
มันมันจะ ผสมกับหมู
อ๋อ
ขายขายตั้งแต่สามสิบปีตอนนี้เจ็ดสิบปีแล้ว
เอาไหนแล้วอันนี้สัมภาษณ์ได้ไปแล้วอ่ะลอง
จิ้ม
เฮ้ย
เร็วดิ
กดดันแล้วแล้วเนี่ย
อร่อยมันหมดแล้วเดี๋ยวกินแล้ว
วุ้นเลย เอาจริง
อากู
ติดใจ ไม่ลองกินไส้หมูเหรอไส้หมูกินกับผักกับน้ำจิ้มมันจะมีผักน้ำจิ้มด้วย
อ๋อ ได้ครับแม่ได้ได้
อยากอยู่นะ
อืม
ได้ได้ครับ
ลองกินเลย
เอา
อร่อยกินแล้วติดใจเลยอ่ะ
คำกล้องสั่น
วุ้นไหม
ทั้ง
แล้วถ้ามันคิดมากมันก็อร่อยนะ
อืม เลย
เอ้าแม่
แม่
แม่
แม่ไปแล้วครับ
ไอ้ ดู
โดนไปแล้ว
คือแบบคือยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ ไม่ได้ไหมคือแบบนั่ง
ไปแล้ว
แม่แม่ไปแล้ว
มิจฉาชีพโภชนานะ
ยังดีที่แม่รอ
เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะเอาจริงนั่งรีวิวกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วมัน
เจ้าของร้านไปแล้ว
เอามาไปแล้ว
อ่าโอเคเป็นไงรสชาติเป็นไง
โอ้ เหมือนสาคูแต่หอม
อ่าเหมือนสาคูอืม
แต่ข้างในหอมมากหอม พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่แบบมันมันหอมมากๆสำหรับเครื่องใน
อืม
สาคูลาลี
ดูการ์ตูนเยอะอีกแล้ววันนี้
น่าจะได้ยินสองรอบเลย เดี๋ยว
แรก
จบจบวันนี้เลยไหม รู้สึกไหม
โอ้
รู้สึกหนักแล้ว
โหไปแล้ว
คือแบบคือยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ
โอ้ผมขอกินข้าวก่อนแล้วกัน
เจอกัน รีวิวนี้ก่อนเลย
อยากอยากให้ลองจริง เอา
เบอร์เซอร์น่าชอบ <laughs> ประเด็นคือแบบ เรา รีวิวหลายอย่างจนแบบเจ้าของร้าน
กินอีกเยอะ ครับเดี๋ยวพวกผมขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ต่อกันให้หมดก่อนเดี๋ยวเยอะมากๆตรงนี้
อ่ะ
ก็คือนะคะหอแก้วมุกดาหารเนี่ยก็คือจะเป็นแหล่งที่รวบรวมนะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมุกดาหาร
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับพวกของวัตถุโบราณนะคะที่เราสะสมมานะคะแล้วก็จะมาเก็บรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาศึกษาของจะเป็นของเก่าของท่านเจ้าเมืองมุกดาหารเขานะคะแล้วก็จะในส่วนของสามสี่ห้าเนี่ยคือหอแก้วของเรานี่ก็คือจะเป็นเว้นว่างเป็นช่วงชั้นบันไดจะไม่มีนิทรรศการให้เข้าชมก็คือจะเป็นชั้นที่หกเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของนะคะสามร้อยหกสิบองศา
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ของตัวเมืองมุกดาหารแล้วก็ชั้นสูงสุดเนี่ยจะเป็นชั้นที่ประดิษฐานนะคะองค์พระพุทธนวมินทร์มงคลมุกดาหารซึ่งจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งในตัวจังหวัดมุกดาหารนะคะแก้วมุกดาหารจะตั้งเยื้องออกมาจากตัวเมืองตรงไปทางมุกดาหารตามตาดออกมาเลยตลาดพรเพชรนิดนึงหอแก้วมุกดาหารของเราสามารถมองเห็นได้ง่ายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในตัวจังหวัดมุกดาหารบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะก็คือ
ครับผม ไกล อืมครับผม
ไม่ได้เว้นว่างวันหยุดราชก
ครับขอบคุณ
พี่พี่
าร
พี่ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ วันนี้นะครับกองแบริโกนะครับมาที่มุกดาหารนะครับ
เตรียมแก้ได้เลย
ตอนนี้อยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นสะพานอ่าเป็นสะพานข้ามไปตัวของสวรรณเขตนะครับ ก็คือพื้นที่ของสปปลาวแล้ว
ใช่
นะครับ แล้วก็จะมีของกินมากมายนะครับสำหรับคนของคนพื้นที่นะครับ ที่เขามาเที่ยวกันหรือไม่ก็นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันในก่อนช่วงปีใหม่ฮะกันแต่ว่าตอนนี้คือหนาวมากนะครับบรรยากาศไปฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฮะสำหรับแบงไม่ใช่แบงลิ้นเหลวไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> สำหรับกองของแบริโกครับ ก็
อ่า
วันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศสวยๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับ ตามกัน อี พี หน้าฮะ
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn.
รีวิวขนมปังหน่อยอ่ะ
รีวิวขนมปังหน่อยเร็ว
ขนมปังปิ้งเนยก็คือ
แบตจะหมดแล้วนะ
เป็นเป็นแป้งนะครับ ที่ปิ้ง
คนขายน่ารัก
อ่าจบ
เกมแล้วตรงนี้ อ่า ตับหยอก
กัดฉัน
แต่ถ้าเอาจริงๆนะผมก็ถ้าเริ่มเนี่ยอะไรเนี้ยเอา
อืม
ไม่กลัวหรอก
อืม
ใช่
อย่าให้รู้
เมีย
กลัวแค่แม่บ้านอย่างเดียว อ๋ออยู่หน้ากล้อง
เป็นไงขนมปัง
อยู่หน้ากล้องอยู่หน้ากล้องผมไม่กลัวหรอก
เออ
เออ
เขารู้
เออให้รู้อ่าให้เด็กมาดูตรงนี้นี่
เหมือนนะ
ผมใส่เน้นๆนะตรงนี้ผมใส่เน้นๆเลยนะ
แต่ละคน
ผมย้ำประมาณห้าสิบแปดรอบเลยนะตรงนี้
อ่าภูพี่ขอโทษ
สภาพน่าจะไม่รอดแล้ว ขอโทษกล้องกันยังทันเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษนะ เหมือนพูดกับตัวเอง
โอ้ไม่น่าเลย
โอเคเอาแค่นี้